ตอนนี้นะครับผมช่อง Krunan Channel นะครับซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมได้นำเอาหนังสือ Smile นะครับ มาสอนให้แล้วนะครับผมลงในช่องนะครับตั้งแต่ชั้นป .1 จนถึงชั้นป .6 เลยนะครับและก็ชั้นละ 2 เล่มนะครับผมก็คือเล่มที่เป็น Students Book นะครับก็คือเป็นหนังสือเรียนและเล่มที่เป็น Work Book นะครับคือเล่มที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับลูกๆนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปติดตามไปดูได้เลยนะครับผมคุณครูจะสอนให้ตั้งแต่หน้าแรกจนจบเล่มเลยนะครับผม
หน้า 52 นะครับ หนังสือ Smile 5 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .5 ทั่วประเทศนะครับนะที่ใช้หนังสือเล่มนี้ในส่วนที่เป็น workbook นะครับ หน้าปกคุณครูจะเขียนว่า workbook ซึ่งแปลว่าสมุดงานนะครับ นั่นก็คือข้อที่1นะครับคำสั่งบอกว่า put words นะครับให้นำคำศัพท์ in the correct order คือเรียงตามลำดับให้ถูกต้องนะครับ in the correct order A พูดอะไรนะครับนะนำประโยคเหล่านี้มาเรียงซะใหม่ก็คือเอา what ขึ้นหน้านะครับ What are you going to do with this plastic bag? Plastic bag นะครับนะเสียงธรรมดานะครับนะไม่ใช่เสียงสูง You นะครับคุณ are going to do นะครับจะทำ what อะไรนะครับ with กับ this plastic bags นะครับ plastic bag ถุงพลาสติกหลายๆใบนะครับก็เลยใช้คำว่า this ซึ่งแปลว่าเหล่านี้นะครับ คุณจะทำอะไรกับถุงพลาสติกเยอะๆเหล่านี้นะครับผมคำตอบก็คือ I'm going to throw them away นะครับฉันจะ นำมันไปขว้างทิ้งนะครับ throw them them ในที่นี้คือเป็นถุงขยะถุงพลาสติกหลายๆใบนะครับ throw away แปลว่าขว้างทิ้งนะครับ A ก็เลยพูดต่อว่า you can use them again นั่นก็คืออย่าเพิ่งขว้างทิ้งนะครับ you คุณ can สามารถ use ใช้ them ทางถุงพลาสติกเหล่านั้นนะครับ again ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง B ก็เลยพูดว่า really จริงๆหรือนะครับ A ก็เลยพูดตอบว่า you can reuse นะครับ use แปลว่าใช้แต่ reuse แปลว่านำมาใช้ซ้ำนะครับ re นำหน้าคำไหนคำนั้นแปลว่ากระทำซ้ำนะครับนะ คุณสามารถนำมันมาใช้ซ้ำนะครับ as นะครับคือใช้เป็นนะครับใช้เป็น rubbish bag ก็คือทำเป็น ถุงขยะซะนะครับนะอย่าทิ้งซะเปล่าๆถุงพลาสติกนะครับแล้ว B ก็ตอบว่า that's a good idea นั่นเป็นความคิดที่ดีมากๆทีนี้เขาบอกว่า now ตอนนี้นะครับให้มา practice with your partner ก็คือให้นักเรียนมาฝึกหัดกับเพื่อนของนักเรียนเองนะครับนะ อันนี้คือคำแปลของเมื่อกี้นะครับ คุณครูนำมาเขียนไว้ให้ตรงนี้ นักเรียนก็สลับกับเพื่อนนะครับ ผลัดกันพูดผลัดกันเป็น A เป็น B นะครับนะ แล้วก็ดูคำแปลแล้วนักเรียนก็จะเก่งนะครับนะ ทีนี้มาดูข้อ 2 ต่อครับ ข้อ 2 ก็บอกว่าให้ read the text นะครับ ให้อ่านเนื้อเรื่องเหล่านี้นะครับ and answer แล้วก็ให้ตอบ the question คำถาม เนื้อเรื่องเรื่อง Earth Day นะครับ ก็คือวัน อนุรักษ์โลกนะครับนะ แล้วก็คอมมาก็คือ every day คือพาดหัวว่าวันอนุรักษ์โลกนั้นน่าจะมีทุกวันประมาณนั้นนะครับนะ คุณครูก็เขียนว่าวันอนุรักษ์โลกและทุกๆวันก็ประมาณนั้น เนื้อเรื่องก็คือว่า Earth Day นะครับ ก็คือวันอนุรักษ์โลกนะครับ is on April 22nd every year นั่นก็คือจะตรงกับวันที่ 22 เดือนเมษายนนะครับ ทุกๆปี every year และทุกๆปี It ก็คือวันอนุรักษ์โลกนะครับ start เริ่มขึ้นมานะครับ in the United States of America ก็คือเริ่มในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในปีคริสตศักราชใน 1970 ก็คือคริสตศักราช 1970 It is a day to remember to keep the earth clean เป็นที่ทราบกันว่านะครับ วันอนุรักษ์โลกนั้นก็คือวันที่เราต้องทำความสะอาดโลก หมายความว่าทำโลกให้สะอาดนะครับ โทษทีครับไม่ใช่เอาลูกโลกมาล้างให้สะอาดนะครับ คือเราต้องรักษาโลกนี้ให้สะอาดนะครับ keep the earth clean. There are นะครับแปลว่ามี lots of different things นะครับ มีสิ่งต่างๆนะครับ สิ่งที่แตกต่างกัน a lot มากมายนะครับนะ we can do ที่เราสามารถกระทำได้ในวันอนุรักษ์โลกนั้น to keep the earth clean เพื่อที่จะทำให้โลกนั้นสะอาด เช่นนะครับ don't throw away rubbish นะครับ อย่าขว้างทิ้งขยะเพ่นพ่านนะครับนะ recycle it ให้นำขยะเหล่านั้นไปผ่านกระบวนการ recycle. You can use some rubbish again คุณสามารถนะครับใช้ ขยะบางชนิดนะครับ ซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ in different ways ในวิธีที่แตกต่างกันไป แล้วก็ประการที่ 2 คือ plant flowers or tree นะครับ ช่วยกันปลูกดอกไม้นะครับ และก็ต้นไม้ They make the air clean เพราะต้นไม้เหล่านั้นนะครับ they ในที่นี้คือต้นไม้เหล่านั้น make the air ก็คือทำให้อากาศนั้นสะอาดนะครับ clean. Don't use a car นะครับก็บอกว่าอย่าใช้รถยนต์ก็คืออย่าขับรถยนต์นะครับนะ ให้ walk or ride ให้เดินหรือว่าให้ปั่นจักรยานนะครับ Ride a bike นะครับ ปั่นจักรยาน to a nearby park or store นั้นนั่นก็หมายความว่าอย่าขับรถในกรณีที่ต้องการไปในสวนสาธารณะ หรือว่าร้านค้าที่อยู่ nearby นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองนะครับนะ park สวนสาธารณะ or หรือ store ร้านค้านะครับ You can help make นะครับ help make กับ you can help เหมือนกันนะครับนะ คุณสามารถที่จะช่วยทำนะครับให้ the air clean ให้ อากาศนั้นสะอาดขึ้นนะครับนะถ้าไม่ใช้รถเพราะรถเนี่ยมันมีควันเยอะนะครับ You should do this thing คุณควรนะครับ should ควร do ทำ this thing นะครับ สิ่งเหล่านี้หลาย ๆ อย่างเหล่านี้ที่อธิบายมานะครับ คือการปลูกต้นไม้การนำเอาถุงพลาสติกมาใช้ซ้ำเป็นต้นนะครับ every day ควรทำทุก ๆ วันนะครับ Not just on April 22nd ไม่เพียงแต่เฉพาะวันที่ 22 เมษายน ซึ่งเป็นวันอนุรักษ์โลกเท่านั้นนะครับ Earth Day วันอนุรักษ์โลกนั้น is every day ต้องเป็นทุกวัน หรือต้องมีทุกวันนั่นเอง นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ดังนั้นก็มาเขียนคำแปลให้ตรงนี้นะครับผม <coughs> ทีนี้มาตอบคำถามกันนะครับก็บอกว่า Earth Day is นะครับก็คือวันอนุรักษ์โลกนั้นตรงกับวันที่เท่าไหร่ ก็ตอบ April 22nd นะครับ ก็คือวันที่ 22 เมษายน It ก็คือวัน Earth Day นะครับ started นะครับ เริ่มขึ้น in ในประเทศอะไรนะครับ ก็ตอบ the United States of America นะครับ หรือตอบ USA ไปเลยก็ได้นะครับ ในปีคศ 1970 ข้อที่ 3 นะครับ you shouldn't คุณไม่ควร throw away นะครับขว้างทิ้ง rubbish ขยะนะครับ you คุณ should ควร recycle it นำขยะนะครับ มาผ่านกระบวนการ recycle ข้อ4ครับ riding a bike นะครับ การปั่นจักรยาน help ช่วย make the air ทำให้อากาศนั้น clean นะครับนะสะอาด ข้อที่ 5 ครับ Earth Day วันอนุรักษ์โลกนะครับ is the day to remember to keep the earth clean นั่นก็คือเป็นวันที่เราควรตระหนักนะครับคำว่า remember ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าควรจำนะครับนะควรตระหนักในการที่จะทำให้โลกของเรานั้น clean นะครับสะอาด คุณครูแปลไวเลยนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะหยุดคลิปฟังหลาย ๆ ครั้งนะครับผมและก็จะเข้าใจเองนะครับ เป็นว่าจบหน้า 52
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.